สวัสดีครับพี่ๆน้องๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กบ้านนอกเหมือนเคยนะครับ ก็วันนี้เราจะมีพระหลวงพ่อคูณมาให้ดูกันนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่ครับ อ่าที่โคราช อันนี้จะเป็นพระเป็นพระย่อยๆนะครับเนี่ยที่เขาไม่เล่นกันนะเป็นเป็นพิมพ์ไม่นิยมแต่แท้นะครับเนี่ยทันแท้หมด อ่าเป็นพระที่ทันแท้หมดเลย แต่เขาไม่ค่อยเล่นกันนะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามีอะไรบ้าง องค์ละร้อยสองร้อยนะครับนี่ สวยๆก็มีนี่ นี่ อันนี้เป็นเนี่ยพระปิดตาจิ๋วครับนี่ ข้างหลังเขียนว่ามหาลาภ กันไหม ลองส่องกล้องลองเข้ากล้องนี้ โอ้กล้องมันไม่โฟกัสเออมีได้ได้ได้นี่ มันจิ๋วอะมันจิ๋วมันเล็กอะเนาะ ข้างหลังมันเขียนนี่ครับปิดตามหาลาภครับนี่ นี่ เออเอารถขายกับข้าวมาหรือไงนี่ นี่ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งอันนี้มาพร้อมกล่องนะครับเนี่ย นี่ครับเนี่ยปีสามแปดมั้งรู้สึกจะเป็นปีสามแปด อันนี้ ก็จะเป็นหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธรุ่นกูช่วยมึงนะอันนี้ เออนี่รุ่นกูช่วยมึง นี่ด่านขุนทดนี่ฮะรุ่นกูช่วยมึง ตัวจริงนี่ผิวเขาลุงนะ ลองส่อง มันไม่ได้ฮะ เออนี่นี่ได้ละลองดูนี่นี่ ผิวสวยนะครับเนี่ยนี่ นี่ นะ สวยนะผิวนี่ลุงนี่ยังมีลุงอยู่เลย นี่ดูดินะยังเป็นผิวนี่ลุงลุงเลยครับเนี่ย กูช่วยมึงนี่ผิวลุงนะครับเนี่ยตัวจริงนี่ ลองส่องดูกันเนี่ย สวยคม แต่ผมก็แปลกใจนะเขาไม่ได้เล่นกันนะ สวยๆนี่ก็ องค์ละร้อยสองร้อยครับเนี่ย นี่ อันนี้จะเป็น เหรียญขวัญถุงครับ อืมมีสองเลย นี่ โค้ดแต่นี่ก็เป็นเหรียญจิ๋ว ให้ดูแบบนี้กันดีกว่า เออดูแบบนี้กันดีกว่า นี่เนาะนี่ ขวัญถุงนี่ ยัน นี่ข้างหลังจะเป็นเขียนว่าคูณเงินครับเนี่ยพระของขวัญครับรุ่นรุ่นสร้างบารมีคูณเงินเห็นไหมครับนี่ อ่าสามสิบตุลาคม เออสองห้าสามหกนะเนี่ยทันเลยนะครับเนี่ย อืมโอ้แล้วใครเปิดเพลงอะไรเนาะนี่ อืมอ่ะ เปิดเพลงก็ฟังเพลงไปด้วยเนาะนี่หลวงพ่อคูณ นี่เสาห้าคูณพันล้านนะครับนี่ อืม ครับเนี่ยเป็นพระ พระทันนะครับนี่ นี่ นี่ครับนี่นะ นี่ อ่านี่เป็นเสาห้ามกันเนี่ยคูณทรัพย์แสนล้านนะครับเนี่ยสอง ยี่สิบสามมีนาคมพศสามเก้านะครับ นี่อันนี้เก่าหน่อยสภาพ เก็บฝุ่นเคอะอันนี้แต่แต่เหรียญนี่มันบางๆนะเหมือนกับเหรียญใช้ครับนี่ สนิมเขียวขึ้นหมดเลย บางๆเทียบกันดูนะ เหรียญนี้จะชัดสวยนะครับนี่ อืม แล้วก็ นี่นี่นี่อันนี้รุ่น รุ่นรับเสด็จอ่าไม่ใช่รับเสด็จที่พิมพ์นิยมนะอันนี้เป็นรับเสด็จรอเก้าเหมือนกันนะแต่พศ เอ่อสามแปดนะครับเนี่ยวันที่สิบเอ็ดมกราสองห้าสามแปดเป็นเป็นบรรจุครับเนี่ยบรรจุสารีริกธาตุ อ่ารอเก้าเสด็จมาหลวงพ่อคูณนี่รุ่นนี้นะครับนี่หลวงพ่อคูณมอบเงินถวาย เจ็ดสิบสองล้านบาทเลยนะครับเนี่ย ถวายให้รอเก้า อ่าเนี่ยพระดีนะครับเนี่ย แปลกผมแปลกใจเหมือนกันทำไมไม่มีคน เล่นกัน โฟกัสไหม ผมมีอยู่สี่เหรียญนะฮะ นี่นะสวยนะครับนี่คม นี่ผิวออกสีลุ้งนะครับนี่สามแปดเนี่ยเออสองห้าสามแปดเนี่ยเนี่ย พอดีว่าแสงอยู่ฝั่งนี้อันนี้อันนี้ดูแล้วอันดู นี่ นี่เหรียญหลวงพ่อคูณเนี่ยผิวสวยนะครับเนี่ย ออกลุ้งเลยชัดเจน อืม เอากล้องแล้วจะส่องเห็นไหมเนี่ย เมื่อกี้ว่ายังส่องเห็นอยู่เลย นี่หน้า คมชัด นี่ สร้างมาหลายเหรียญนะครับนี่ เอออันนี้เหมือนกับ อืมมันจะถอดถอดมานะ อืม นี่เหรียญเนี่ยมันเหมือนกับจะถอดพิมพ์มานะดูนี่ นี่นี่ ดูที่ที่เลขนะครับบางๆ อ่ะก็ขอจบการไลฟ์ การการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้แล้วกันก็เดี๋ยวยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเด็กบ้านนอกไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจฝากกดไลค์ด้วยนะครับในอันนี้ก็เป็นชุดหลวงพ่อคูณชุดย่อยๆที่ ที่ คนเขาไม่นิยมแต่ว่า มีไว้ดีครับติดตัวไว้ดีเชื่อผมดีแน่นอน ครับวันนี้ก็ ไปแล้วครับ